ปก
ลุงสิได้เห็นบ่ ลุงสิเสื่อง
ปกไว้
เออ
บ่ให้เห็น
ลุ้นว่าลุ้น
เอาเปิดว่า เปิด เปิด อุ้ย พี่น้อง เห็ดละโงกก็ได้ <laughs> หมานอีกแล้ว
รุ่นกัน อันนี้หอย
บ่
หน้าสองคน
มาหน้าสองคน ชื่อหยังแน่
ยี่เห็ด
ชื่อหยังแน่ อ้ายเสื้อเขียวชื่อหยัง
ธันวา
อ้ายเสื้อแดงชื่อหยัง
มาวิน
โอ้ ติดไมค์ซื่อๆ ได้บ่ปากเลยอ้ายธันวา
ขึ้นหน่อย
คลิปนี้มาขายเห็ดบ่
คลิปนี้มาขายเห็ด
<laughs> มาขายเห็ด เตรียมน้ำไว้ถ้าล้างเห็ด
ใส่เกลือพอ เฮ้ย บักขาวก็มากินน้ำเบิดล่ะ
นี่ ล้างเห็ด
เออ เนี่ยนี่
เอาเกลือใส่น้ำมันจังล้างง่ายพี่น้อง
แม่ต้อย
ครับ
สุกแล้วแม่ หอม
สุกแล้วบ่
หอมแหละ
ต้มข้าวโพดบ่ลูก ไข่เห็ดละโงกนี่ล่ะ
ไข่เห็ดละโงก
ตัวนี้ไข่เห็ดละโงก
ครับ
อยากกิน
ให้มันสุกก่อนครับ มันสิเบื่อตายครับ
หิว
เออ หิวบ่ โอ้ย หิวไปเบิ่งอันนั้นก่อน ต้มข้าวโพดก่อนปะ เดี๋ยวแม่จังสิมานั่งล้าง <laughs> อิหยังคือเฮ็ดหน้าแนวนั้น
บักขาวมันนั่ง
เบิ่งมันสุกแล้วบ่ โอ้ย มันกำลังฟด อยู่ฟืนขาว เอาฟืนมาอีกลูกไป
เอาฟืนเขาก็บ่ได้
ว่าขาบดบ่
บ่สุกง่ายเด้นี่ ข้าวโพดเต็มหม้อ มันกำลังฟด ปิดไว้
กำลังหอมเลย
โอ้ย กำลังหอม หิวแฮงบ่ หันมาทางพี้ติล่ะ แต่สิขายน่ะ
เห็ดละโงกใหญ่
เห็ดละโงกใหญ่